สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนั้นมาดูในส่วนของไตรโคเดอร์มานะครับที่ผมได้ ทำการขยายนะครับจากไตรโคเดอร์มาแบบผงมาเป็นแบบน้ำนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิธีการขยายได้นะครับ อันนี้เป็นไตรโคเดอร์มานะครับที่ว่าผมได้แยกออกมาหนึ่งลิตรนะครับ จากถังยี่สิบลิตรที่ว่าได้ขยายลงไปในครั้งแรกนะครับแล้วก็แยกออกมาใส่ขวดเก็บเอาไว้หนึ่งลิตรเพื่อที่จะ ใช้มาเป็นหัวเชื้อในการขยายครั้งถัดไปนะครับ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าว่าผิดพลาดข้อมูลผิดพลาดจากที่ว่าผมได้ขยายไปจากวันนั้นจนถึงณวันนี้นะครับนี่คือสภาพ ของ ไตรโคเดอร์มานะครับที่ได้ขยายลงไป ก็สภาพนะครับก็จะมีในส่วนเป็นสีออกเขียวอ่อนๆนะครับเขียวอ่อนๆส่วนกลิ่นอะไรอย่างนี้ก็ปกตินะครับกลิ่นจะไม่มี จะไม่เหม็นนะครับจะออกเป็นกลิ่นของ ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ออกเป็นมี กลิ่นเหมือนข้าวนะครับกลิ่นเหมือนข้าวสารน้ำข้าวสารนะครับนอกจากว่า ไตรโคเดอร์มานี้ส่วนมากที่ว่าเขาใช้ขยายกันเขาจะขยายในข้าวสุกนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ว่าอยาก ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับในการขยายถ้าว่าเพื่อนๆซื้อมาในแบบผงอ่ะ ก็จะใช้ใน ได้แค่ยี่สิบลิตรนะครับซึ่งถ้าว่าเพื่อนๆนำมาขยายตามที่ผมทำคลิปเอาไว้ในก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะสามารถ ใช้ได้นะครับ หลายรอบนะครับเพื่อนๆขยายครั้งหนึ่งก็เก็บเอาไว้ในขวดหนึ่งลิตรแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ เมื่อใช้หมดเพื่อนๆก็นำขวดนี้มาขยายผมจะแนะนำให้ขยายสักประมาณห้ารอบนะครับ ในในส่วนของน้ำนะครับนำมาขยายให้ได้สักห้ารอบกำลังกำลังดีนะครับถ้าว่ามากกว่านั้นผมไม่แน่ใจว่าสปอร์มันจะอ่อนแอหรือเปล่านะครับแต่ ระยะเวลา หนึ่งถึงห้า รอบเนี่ยผมคิดว่าประสิทธิภาพมันยัง ยังโอเคอยู่นะครับเมื่อรอบที่หกเพื่อนๆก็ไปซื้อในส่วนของที่แบบเป็นผงนะครับมาขยายแบบน้ำเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่แบบช่วยเพื่อนๆนั้นประหยัดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยี่สิบ ลิตรมาขยายแบบนี้ห้าครั้งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยลิตรโดยประมาณนะครับก็ดีกว่าที่ว่าเราใช้แบบผงหนึ่งซองเนี่ยก็แค่ได้แค่ยี่สิบลิตรครั้งเดียวนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการขยายในส่วนของ ไตรโคเดอร์มานะครับถ้าเป็นแบบน้ำแบบง่ายๆนะครับ มีหลายวิธีนะครับในการขยายไตรโคเดอร์มานะครับแต่วิธีของผมนั้นเป็นวิธีที่แบบง่ายนะครับไม่มีขั้นตอนมาแค่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มาแบบผงแล้วก็น้ำเปล่ายี่สิบลิตรนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็พามาดูนะครับในส่วนของตัวหัวเชื้อที่ผมได้เก็บเอาไว้หนึ่งลิตรนะครับส่วนยี่สิบลิตรที่ผ่านที่ผมได้ขยายนั้นรวมหมดแล้วนะครับเดี๋ยว อี พี อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำในส่วนของการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาโดยการใช้หัวเชื้อจากขวดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยนะครับ ช่องเกษตรบ้านๆนะครับ ก็เพื่อนๆมี อะไรที่จะสอบถามนะครับถ้าว่าผมรู้เดี๋ยวผมก็จะ คอมเมนต์ตอบนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ